ใช่ค่ะ
อ่ะพี่แขกขาเรื่องคดีความค่ะ
คดีความตอนนี้ก็เดี๋ยวรอน่าจะไปเดือนมิถุนายนนะฮะด้วยสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่สามารถแบบว่า ด้วยมีมันจะมีอยู่2คดีนะฮะก็คดีอันหนึ่งที่แขถูกฟ้องแล้วก็อีกคดีที่
อืม
แขถูกทำร้ายร่างกาย
อืม
อันนั้นก็ต้องเป็นในส่วนที่ไปพัทยาแต่ด้วยเรื่องสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความจำเป็นต้องเลื่อนไปก่อนอย่างเงี้ย
จากรอบแรกเองทนายความมาบอกอะไรกับเราบ้างไหมครับว่า
อืม
มีอะไรคืบหน้า
ก็มีอัปเดตเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆเขาก็ถามว่าจะดูคลิปไหมเราก็บอกว่าไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในตัวหลักฐานเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยาก เก็บ memory เก็บความแบบคือมาเห็นภาพอะไรตรงนั้นอย่างเงี้ยเราแบบ ไม่เอาดีกว่าเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเห็นแล้วจากที่ สภาพจิตใจเราถามว่าทุกวันนี้มันเต็มร้อยมันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามาเห็นอีกเราก็ไม่มั่นใจความรู้สึกเราเหมือนกัน
อืม
มีอะไรกังวลไหมครับพี่แข ในส่วนอื่น
เอาจริงๆกังวลแขก็ไม่ได้กังวลอะไรนะแขก็เชื่อว่า ยังยึดมั่นในเรื่องกระบวนการยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าเรา มันควรเป็นในตามแบบว่า ในสิ่งที่มันจะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเอาจริงๆแล้วแขมีความรู้สึกว่าคนเราไม่ว่าทำผิดหรือว่าถูกเงี้ย ทุกคนต่างล้วนมีหน้าที่ หากว่าคุณทำผิดคุณก็ต้องมีหน้าที่
อืม
ที่จะต้องรับผิดชอบ ของผู้ที่กระทำผิด
อืม
ก็รับผิดชอบยังไงอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ย
อย่างทางออกของคดีอะค่ะคืออย่างคราวที่แล้วมัน เป็นทิศทางไหนบ้างอะคะ
ก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันอย่างที่แขไม่มีอะไรแต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปครอบครัวแขไม่ยอม
อืม
สามีไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยน้องจุฬาไม่ไม่ใช่นะคะ ครอบครัวไม่ <laughs> จะดีอยู่แล้ว
ๆกำลังดี
ครอบครัวไม่ยอมสามีไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่สาวไม่ยอมคุณแม่ไม่ยอมกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการแบบว่าให้เราแบบว่าเฮ้ยจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าอ่ะอาจจะต้องอดทนนิดนึงด้วยสถานการณ์โควิดตรงนี้ด้วยก็บอกให้ทุกคนบอกอ่ะทุกคนก็ใจเย็นๆแล้วกันแล้วเราเชื่อว่ายังไงเราได้รับความยุติธรรมแน่นอน
แสดงว่าคำว่าไกล่เกลี่ยคือตัดทิ้งไม่ได้เลย
นะแค่ว่าให้มันเป็นในกระบวนการตามกฎหมายที่มันจะเป็นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะอีกอย่างหนึ่งแค่ว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นเคสที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เป็นเหมือนความรู้ให้ใครหลายๆคนนะฮะให้สังคมได้เห็นภาพว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเฮ้ยเรามีกฎหมายนะแล้วอีกอย่างแขค่อนข้าง จะเขาเรียกว่าถูกเชิญไปพูดคุยอะไรเงี้ยตามโรงเรียนหรือว่ามหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยแขก็ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่เราจะทำให้เห็นแล้วก็แบบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรามันมีการใช้ชีวิตในสังคมมันมีกฎหมายและมีกฎเกณฑ์นะอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้แขยังงงไหมว่าเราถูกกระทำแต่ทำไมถึงโดนฟ้อง กลับ
เอาจริงๆก็งงเหมือนกันนะฮะก็ยังงงก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็คิดว่ามันก็ต้องมีที่ไปที่มาแหละมันถึงเป็นอย่างนี้แต่ว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราและเราก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วเราก็เชื่อในสิ่งที่เราได้ทำออกไปว่าเรา ไม่ได้มีความผิดอะไร
แขบอกว่าเหตุการณ์นี้มันยังเป็นฝันร้ายสำหรับเราตลอดเราถึงไม่อยากดูคลิปไม่อยากดูแบบ
อืม
เป็นฮะเป็นเอาจริงๆมันเคยถูกสอนมาตลอดว่าเฮ้ยเป็นคนดีเป็นคนดีทำตัวให้น่ารักเป็นคนรักแต่จริงมันทำให้เห็นว่าโลกเนี้ยมันจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยโลกนี้มันมีสิ่งที่ใช่และมันมีสิ่งที่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ ตัดความโลกสวยของเราออกไปอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะ น่ารักหรือว่าเราทำตัวดีเราไม่ยุ่งกับใครอะไรแค่ไหนบางที
มีคน
เหตุการณ์มันก็สามารถเกิดขึ้นกับเราได้
อืม อืม
ตลอดทุกเมื่อเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้โทษ ทางฝั่งนู้นเองทั้งหมดเราก็หันมามองกับตัวเราว่า จริงๆถ้าเราไม่ออกไปเที่ยวในสถานที่ที่มันมีความเสี่ยงต่อการจะถูกทำร้ายอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่โดนนะตรงนั้นก็ได้แล้วก็มาประพฤติเราก็มากับว่าเขาเรียกว่าวิเคราะห์กับตัวเราเองเนี่ยว่า แล้วเราควรจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตเราดีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มันเป็นอีกหนึ่ง
อืม
step ของชีวิตที่ว่าเอ้ยเราก็ได้โตขึ้นได้เรียนรู้ขึ้นฮะ
จริงๆ
ฝั่งเขา
จริงตอนนี้คือทางเขาจะติดต่อมาอีกทีเมื่อไหร่คะที่ศาลนัด
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็นหน้าที่ของทนายหมดเลยเพราะว่าหนึ่งแขจะมีปัญหาเรื่องภาษาไทย
ค่ะ
อ่า
แขก็จะไม่ค่อยเข้าใจ อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ อ่า
ใช่แม้กระทั่งไปตอนไปให้ความตำรวจบอกฉลับขวาเหรอคะอะไรคือฉลับคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยภาษาที่เราซับซ้อนด้วยอย่างเงี้ยทุกอย่างมันต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทีมันก็เลย
อ่า อ่า
มีความรู้สึกว่า ให้พี่ทนาย
จัดการ
เป็นคนจัดการดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เวลาเราพูดถึงเรื่องคดีเนี่ยเราต้องค่อนข้างระมัดระวังนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
ฝั่งนู้นเขามีการนำหลักฐานเข้ามางัดอะไรกับเพิ่มเติมไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบเลยต้องถามทนายแขปล่อยเป็นหน้าที่ของพี่ทนายเจนเลยฮะ
อืม
ทางนู้นเขาไม่ได้ติดต่อมาเลยใช่ไหมพี่แข
ไม่ได้มีการติดต่อไม่ได้การ
ก็คือคุยผ่านทนาย
อืม
พูดคุยค่ะแขให้คุยผ่านทนายเพราะว่าอย่างที่บอกภาษาไทยแขมันโอ้โหมัน
ไม่รู้
คุยไม่รู้เรื่องฮะ
อ่า
ซึ่งพี่แขกก็ยังโกรธเขาอยู่เลยตอนนี้
ไม่ฮะเรามีความรู้สึกอย่างที่บอกไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นไม่ได้อะไรเลยนะฮะแต่ด้วยความที่ เราก็ต้องเข้าใจด้วยเราคือ สามีไม่ยอม
อืม
ครอบครัวเราไม่ยอม
อ่า
แล้วหลานเราอายุ15เขาที่อยู่ที่สวีเดนเขามองดูอยู่
อืม
ว่าคือเขาบอกกับแม่เขาเลยว่าเขาอยากรู้ว่าน้าเจมส์เขาเรียกแขว่าเจมส์น้าเจมส์จะจัดการเรื่องนี้ยังไงเพราะฉะนั้นหน้าที่ของแขถึงแม้แขไม่มีลูกเอง
ค่ะ
แขมีหน้าที่เป็นน้าเป็นลุงที่จะต้องทำให้หลานๆให้เด็กๆเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยเราถูกกระทำแบบนี้มาแล้วเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
คือ
เพราะแขไม่อยากให้หลานมาเสียศรัทธาในตัวแข
แสดงว่าต่อให้มันยืดเยื้อปีนานปี2 ปีพี่แขกก็จะไม่ยกเลิกเรื่องนี้แน่นอน
ก็จะรอ
ก็ปล่อยมันไปไม่ได้รีบฮะครับ
อืม
อืม
ผัวไม่ได้เจอปีกว่าเรายังรอได้นะฮะเพราะฉะนั้นคดีนี้เราก็ต้องรอได้ค่ะ
อืม อ่า
แค่ถามถึงพี่ตูมหน่อย
อีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
อย่างก่อนหน้านี้พี่ตูมแบบขึ้น จอดำ
อ๋อ
ต่างๆหลายคนก็เป็นห่วงอะไรเงี้ย
อืม
ฮะก็แน่นอนก็จากเหตุการณ์ที่ผ่านมามันก็มีการกระทบถึงสภาพจิตใจอะไรต่างๆ
ค่ะ
ของมะตูมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นณตอนนี้ในฐานะที่เรารู้จักมะตูมแล้วเราสนิทกับมะตูมนะฮะก็เราก็อยากจะบอกเลยว่าเราก็ในฐานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม อืม
ดูแลแล้วก็มีการโทรไปพูดคุยอย่างเงี้ยก็โทรไปพูดคุยแล้วก็ไปถามว่าอยู่โอเคไหมอยู่โอเคใช่ไหมอยู่โอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
สภาพจิตใจเขาโอเคไหมคะพี่แข
แขว่าวันหนึ่งมะตูมจะแข็งแรงขึ้น
อืม
ฮะทุกคนต้องเจอแขก็ผ่านเรื่องอะไรแบบนี้มาละ
อืม
มันแขก็ต้อง survive อ่ะถ้ามันจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้
อืม
มันจะต้อง survive แต่ว่าแต่ละคนมันใช้เวลาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นตูมก็ใช้เวลาของตูมเตรียมตัวของตูมให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อย่างสิ่งที่เขาเครียดมันคือเรื่องที่ยังถูกด่าไม่เลิกหรือว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรอ่ะ
แสดงว่า
อันนี้เราไม่ได้คุย detail นั้นเลยเพราะเราไม่รู้ว่าการที่เราไปพูดคุย detail นั้นมันจะกระทบจิตใจเขามากน้อยแค่ไหนเพราะเวลาเราคุยกันเราคุยผ่านโทรศัพท์นะฮะเพราะฉะนั้นแขว่าเราก็ถามไถ่ถามเราสุขสุขดิบแค่นี้แขว่าโอเคละ
อืม
แล้วเขาจะพร้อมกลับมาทำงานเมื่อไหร่อะครับผม
ค่ะ
แขว่าพร้อมแล้วล่ะแขแต่แขก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่แขว่าคนอย่างมะตูมเขามีความสามารถในการทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงก็เขาสบายมาก
แต่จากน้ำเสียง
เขาคิดถึงงานในวงการไหมคะ
อ๋อคิดถึงอยู่แล้วงานในวงการสนุกจะตาย
อืม แต่จากน้ำ
ขนาดเราทำงานเรายังสนุกเลยมันขาดตรงนั้นไปแบบขาดไม่ได้ทำงานไปมันก็คงแบบเอ้ยเคว้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
จากน้ำเสียงที่เราได้ยินคือเขาดีขึ้นใช่ไหมพี่
โอเคแข็งแรง happy ครับ
อ่า อืม
ใช่ก็
อืม
สู้กันต่อไป
อืม
อืม
สู้
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคไหมคะขอบคุณค่ะ